นิยายเรื่องเด็กดื้อของกัปตัน บทประพันธ์โดย ลาเฟลอร์ พากย์เสียงโดยพิรมรตี นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำหรือดัดแปลง หรือว่านำส่วนหนึ่งส่วนใดของนิยายไปเผยแพร่หรือกระทำการใดๆก่อนได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของผลงาน หากฝ่าฝืนจะดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุด และท่านผู้ฟังท่านใด ต้องการอ่านฉบับเต็มที่ไม่มีการตัดต่อเลิฟซีน สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ มีทางรูปแบบ Ebook แล้วก็ไฟล์เสียงด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้กับไลฟ์สามารถ donate ใต้คลิปนี้ หรือว่ากด Super Thanks ให้กับไลฟ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไลฟ์อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนพิเศษสอง เรื่องวุ่นๆของคุณพ่อมือใหม่ หลังจากที่คุณพ่อป้ายแดง รู้ว่าภรรยาสุดที่รักตั้งครรภ์เขาก็หยุดพักงานทั้งหมดของตัวเองทันที ส่งผลให้ผู้ช่วยแสนรู้ใจอดัมต้องจัดการเคลียร์เส้นทางการงานให้ราบรื่น เพื่อให้ว่าที่คุณพ่อได้ใช้เวลาอยู่กับคนรักได้อย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่านายหญิงจะไม่ต้องการแบบนั้น พี่กัปตันคะ หนูบอกแต่เมื่อวานเราใช่ไหมคะว่าอย่ามาเซาซี ทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่องล่ะคะ เรานี่อะไร ให้อดัมไปเคลียร์งานแทน เขาเป็นผู้ช่วย แต่พี่เป็นถึงประธานบริษัท ทำไมถึงใช้งานลูกน้องหนักขนาดนั้นล่ะคะ ใช้ไม่ได้เลย เป็นคนใจร้ายขนาดนี้ได้ไงกัน พายุอารมณ์ของเรราเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง จนดามิทรีไล่ตามความไม่ทัน อดัมซึ่งยืนประสานมือรับบทเป็นคนใบ้อยู่ที่มุมห้อง เห็นท่าไม่ดี จึงรีบถอยหลังออกไปให้พ้นประตู เรรายืนถอนหายใจแรงๆด้วยความหงุดหงิด พร้อมกับน้ำตาไหลที่ไหลอาบแก้ม จนคุณสามีตกใจ บีขาของพี่ร้องไห้ทำไมล่ะคะใครทำอะไรให้บีขาไม่พอใจบอกพี่ได้เลยค่ะพี่จัดการเอง อ๋อยจะให้พูดกี่ครั้งล่ะคะก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ว่าพี่กัปตันนั่นแหละใช้งานลูกน้องหนักเกินไปเป็นคนใจร้ายทำไมต้องให้หนูพูดซ้ำด้วยเนี่ย พอใช้แรงในการตะคอกมากเข้าคนที่ร่างกายอยู่ในช่วงกำลังอ่อนแอก็เซนั่งลงบนโซฟาพร้อมกับใช้มือนวดขมับไปด้วย ดามิทรีที่ยังมองไม่เห็นความผิดตัวเองรีบนั่งลงข้างๆพร้อมทั้งควานหายาหอมยาหม่อง ที่ให้แม่บ้านเตรียมไว้ให้ยื่นให้อย่างเอาใจ เลลาหันมองสามีตาเขียวปานหยิบเอายาดมไปสูดให้หายวิงเวียนแต่ดูเหมือนว่าจะมีกลิ่นบางอย่างสอดแทรกเข้ามา ที่ทำให้เธอต้องปรีอีกรอบ กลิ่นน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมอะไรคะทำไมเหม็นขนาดนี้แล้วเนี่ย พี่กัปตันถอยไปอยู่นี้เลยนะคะ สองมือเล็กๆดันต้นแขนสามีให้ถอยห่าง พ่อหนุ่มนักบินหน้าตาเหลอหลาด้วยความไม่เข้าใจ พร้อมกับรีบดมเสื้อตัวเองทันที บีขาก็น้ำหอมที่บีขาซื้อให้พี่ที่มันดิฟไงคะบีขาลืมไปแล้วหรอ พี่ตามใจบีขาจะซื้อกลับมาหลายขวดเลยนะคะ บีขาบอกว่ากลิ่นนี้พออยู่บนตัวพี่แล้วหอมที่สุดพี่ทำอะไรผิดหรอคะ ดามิทรีเหมือนไซบีเรียนตัวโต ที่กำลังโดนดุใบหน้าเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามแม้ว่าจะพยายามเข้าใจอารมณ์คนท้องอ่อนแค่ไหนก็ตาม ลืมนี่พี่กัปตันจะบอกว่าหนูเป็นคนขี้ลืมงั้นเหรอคะ มีใช่แบบนั้นนะคะ ใช่สิหนูมันขี้ลืมไม่ได้เป็นคนความจำดีนี่พี่กัปตันคงไม่รักหนูแล้วหนูขอโทษที่เป็นคนขี้ลืมแล้วกันค่ะพี่ไม่ผิดอะไรหรอกหนูผิดเองคนเดียวค่ะ เลราน้ำตาไหลอาบแก้ม มือบางทั้งสองข้างยกขึ้นปิดหน้าแล้วก็ปล่อยโฮออกมา ราวกับโดนทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง ทำเอาคุณพ่อป้ายแดงแทบจะถลาไปกอดโอบไม่ทัน บีขาวพี่ใจเย็นก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆพี่ไม่ดุไม่ได้ว่าบีขาวพี่เลยสักคำนะคะ บีขาวพี่ดีที่สุดหนูไม่ผิดเลยนะคะ โอ้โอ ริมฝีปากหนา ตามลงบนหน้าผากคนอ้อมแขนพร้อมทั้งใช้นิ้วโป้งเกลี่ยน้ำตาให้ออกจากพวงแก้มเบาๆอย่างเอาใจ จริงนะคะพี่กัปตันยังรักหนูอยู่ใช่ไหมคะ รักค่ะพี่รักหนูที่สุดเลย แต่หนูไม่ชอบกลิ่นนี้เลย เลลาอยู่สะอื้นแล้วก็ผลักอกคนที่กอดอยู่เมื่อครู่อย่างแรง อ๋อยหนูเวียนหัว ปวดหัวไปหมดไม่ชอบกลิ่นพี่กัปตันเลยค่ะช่วยออกไปก่อนได้ไหมคะหนูหายใจไม่สะดวก ไม่ชอบกลิ่นพี่ละคะหมายถึงน้ำหอมใช่ไหมพี่จะไม่ฉีดแล้วนะคะเอาไว้หนูหายแพ้ท้องเมื่อไหร่คอยว่ากันเนอะ ออกไปค่ะ ว่าที่คุณแม่หันมาออกคำสั่งอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่แข็งขึ้นจนดามิทรีต้องร่าถอยออกไปจากห้องแต่โดยดีเมื่อเหลือบสายตาไปทางขวาเห็นอดัมและก็แม่บ้านคอยยืนเอาใจช่วยอยู่ จัดของว่างไปให้เรราทีนะเอาของโปรดเลยเราถ้าเอาเข้าไปเราไม่ถูกใจ ก็พยายามถามให้ได้ว่าอยากทานอะไรแล้วก็จัดให้ตามนั้นห้ามขัดใจนายหญิงเด็ดขาดเข้าใจไหม เขาออกคำสั่งอย่างชัดถ้อยชัดคำพร้อมกับยกแขนขึ้นปาดเหงื่อออกจากกรอบหน้าที่รอรับของตน เอาใจสุดที่รักนี่ยากกว่าขับเครื่องบินฝ่ามรสุมอีกนะเนี่ย ผมไม่อยากให้เรราเป็นแบบนี้เลยนี่เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับยังอาเจียนทุกวันจนผมอยากจะอาเจียนแทน นี่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากแพ้ท้องแทนด้วยซ้ำ ดามิทรีถือโทรศัพท์มือถือยืนอยู่หน้าห้องน้ำในช่วงวันเสาร์ที่เศร้าหมอง หลังจากที่อาการแพ้ท้องของเรราหนักขึ้นเขาก็โดนเธอเหม็นหน้าโดยสมบูรณ์ซึ่งเขาได้ข้อมูลมาจากมารดามาว่าเป็นอาการปกติของภรรยาที่แพ้ท้องแล้วก็เหม็นกลิ่นสามี แพ้ท้องแทนไม่สนุกหรอกนะลูกปุ้นเขาฟังบอกนะตอนเขาแพ้ท้องแทนเพลนะหนักหนาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เสียงของพระพายดังมาจากปลายสายแต่โบราณเขาก็ว่าใครแพ้ท้องแทนเมียก็แปลว่ารักเมียมากเลยนะลูกกัปตัน มามครับทุกวันนี้ผมแทบจะบอกรักสาวเวลาลาหาแล้วนะครับผมยังรักน้องไม่มากพอที่จะแพ้ท้องแทนอีกหรอครับเนี่ย อาจจะเป็นตอนเข้าเดือนที่สามก็ได้ลูกใจเย็นไว้ก่อนตอนนี้ก็ดูแลน้องให้ดีๆอย่าปล่อยปละละเลยความรู้สึกหนูเรราเขาเด็ดขาดเลยนะลูก ครับมัม เออ มือหนา วางโทรศัพท์ลงบนชั้นวางของใกล้ ขณะที่สับเท้าวิ่งเพื่อไปยังห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างของเรือนหอหลังกว้างแห่งนี้ เสร็จแล้วค่ะพี่กัปตัน ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้รู้สึกว่าอาเจียนแล้วสบายแปลกๆไม่รู้สึกว่าอึดอัดเหมือนทุกครั้งแล้วค่ะ อ้าวไม่ได้รออยู่ในห้องน้ำเหรอเนี่ย เลราเดินออกมาด้วยใบหน้าที่สดชื่นกว่าทุกวันที่ผ่านมาหญิงสาวเดินลงบันไดไปชั้นชั้นล่างตามเสียงอกอากที่ลอยมาแต่ไกล พี่กัปตัน ชายหนุ่มรูปหล่อแทบหมดสภาพเมื่อออกมาจากห้องน้ำดามิทรีอาเจียนจนหน้ามืดแต่ก็ยังฝืนเดินออกมายิ้มให้กับภรรยาสุดที่รัก พี่ไหวค่ะแค่เวียนหัวนิดหน่อย เวียนหัวเพราะต้องดูแลหนูจนไม่มีเวลาพักผ่อนหรือเปล่าคะ เลราสาวเท้าเข้าไปยิงไกล ตั้งใจจะช่วยเช็ดเหงื่อที่เกาะพราวอยู่บนใบหน้าหล่อๆนั้นออกให้แต่ก็โดนชายหนุ่มยกมือขึ้นห้ามซะก่อนทันใดนั้นดามิทรีวิ่งกลับเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำอีกรอบทำเอาเรราถึงกับไปไม่เป็น คนที่ท้องมันฉันไม่ใช่หรอ คำถามนั้นลอยวนอยู่ในหัว ขณะเดียวกันหญิงรับใช้คนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวในมือเพื่อยื่นให้กับเธอ สงสัยคุณผู้ชายจะแพ้ท้องแทนคุณผู้หญิงนะคะโบราณค่ะว่ารักเมียมากนะคะ แม่บ้านวัยชราเอ่ยด้วยรอยยิ้มทำเอานายหญิงของบ้านถึงกับแก้มแดงเป็นรูปตำลึงสุกไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ถูกรักจากดามิทรีทำให้เรรารู้สึกดีไม่เคยหน่ายเลยสักครั้ง ที่แท้ก็แพ้ท้องแทนนี่เอง ว่าที่คุณแม่ยืนอมยิ้มอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำด้วยความตื้นตันใจ น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยเจ้าไซบีเรียน พี่ยังไหวค่ะพี่ไหว เสียงแหบแห้งของดามิทรีดังออกมาจากห้องน้ำเลราจึงเข้าไปช่วยลูบหลังให้ เห็นทีหลังจากนี้เธอคงไม่ต้องปวดหัวอีกแล้ว มีสามีน่ารักแบบนี้มันยิ่งกว่าถูกหวยลอตเตอรี่ในคาสิโนอีกนะเนี่ย เดือนที่สี่ของการตั้งครรภ์ก็เดินทางมาถึง หลังจากที่อัลตราซาวด์ทำให้รู้เพศของลูกในท้องแล้วเลราก็เก็บเอาไว้ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์คุณสามีทีหลังเพราะช่วงนี้ดูเหมือนว่าดามิทรีจะฉุนเฉียวง่ายจนรับมือยากขึ้นมาแปลกๆคือเฮียบอกตามตรงเลยนะ ตอนนี้เฮียรู้สึกเหมือนกับว่าหลังตัวเองพูนไปแล้วกัปตันจะจ้องเฮียอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮองเต้ซึ่งแวะมาเยี่ยมน้องสาวรวมถึงอยากแวะมาทักทายหลานในท้องก็ซิบกับเรราด้วยเสียงแผ่วโดยว่าตอนนี้ดามิทรีซึ่งนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในสวนหน้าบ้านกำลังจ้องมองผ่านกระจกใสเข้ามา พี่ชายของเพอของขี้หึงนะคะ ยิ่งแพ้ท้องแทนภรรยายิ่งราวใหญ่ไม่ใช่แค่หลานที่จะพรุนนะคะเพอว่าอีกนิดก็น่าจะพรุนทั้งตัว อัญญาซึ่งแวะมาเยี่ยมในวันเดียวกันก็พูดแซวขึ้นเรียกเสียงขำจากว่าที่คุณแม่และฮ่องเต้ได้ไม่น้อย ก่อนจะแยกตัวไป นั่งติสอ่านหนังสือพิมพ์พี่กัปตันก็ย้ำกับหนูใหญ่เลยว่าห้ามเข้าใกล้เฮียเกินสามก้าวไม่ไหวค่ะขี้หึงเกินไปมาก เลราส่ายหัวเบาๆ ว่าแต่ ยูโอเคอยู่นะเพลแวะมาหาไอแบบนี้ได้ข่าวว่าน้องปลายไม่สบายนี่ ไข้หวัดเล็กน้อยน่าคุณพ่อเขาประคบประหงมอย่างดีจนหายแล้วล่ะถ้าไม่หายไอก็ยังคงมาหายูไม่ได้วันนี้หรอก ยูคงรักลูกมากสุดเลยความรู้สึกคนเป็นแม่นี่มันยังไงกันนะ ไอยังไม่มั่นใจกับตัวเองเลยว่าจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่า เลราถอนหายใจออกมายาวเหยียดนี่เป็นสิ่งที่เธอกังวล กับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้ว พอถึงเวลาที่เจ้าตัวเล็กได้ออกมาเจอโลกภายนอกอยู่เข้าใจเองแหละเลรามันเป็นความรักที่ไม่มีอะไรในโลกเทียบได้เลย อัญญากุมมือเพื่อนเอาไว้เราก็บีบเบาๆ ไอขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ คนเก่งแบบยูต้องเลี้ยงเจ้าตัวจิ๋วได้เป็นอย่างดีแน่นอน เฮียเองก็เห็นด้วยหลานเฮียต้องเป็นยอดมนุษย์แน่ๆมีคุณแม่ที่น่ารักมีคุณลุงสุดเท่ขนาดนี้แต่มีคุณพ่อขี้หึงไปหน่อยนะ ฮองเต้ซึ่งร่วมวงสนทนาด้วยยังรู้สึกเสียวสันหลังว่าเมื่อเรราและอัญญามองออกไปนอกกระจกก็เห็นว่าดามิทรียังคงจ้องฮ่องเต้อยู่ตลอดไม่ได้ละสายตาไปไหน เอาเป็นว่าเฮียกลับก่อนดีกว่าพอจะกลับเลยไหมล่ะเดี๋ยวเฮียไปส่ง ชายหนุ่มเอ่ยชวนพร้อมกับลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เลราเองก็รีบลุกขึ้นตามเพื่อรอส่งเขา เดี๋ยวหนูกลับกับคุณขับรถค่ะโทรหากริ้งเดียวก็มาแล้วขอบคุณนะคะพี่ฮ่องเต้ใจดีกับหนูตลอดเลย อัญญายิ้มขอบคุณพี่ชายเพื่อนเลราเดินไปส่งแขกจนถึงหน้าประตูก่อนจะปล่อยเป็นหน้าที่ของสาวรับใช้ที่พาไปยังประตูใหญ่หน้าบ้าน หน้าท้องที่เริ่มขยายขึ้นเริ่มทำให้การเคลื่อนไหวของเธอไม่คล่องแคล่วดังใจคิด บีค่ะ ดามิทรีหน้าตาอิดโรยจากอาการแพ้ท้องแทนภรรยาซื้อเล่นงานมาติดต่อกันหลายสัปดาห์จนแทบไม่ได้พักผ่อนเดินเข้ามากอดเรราจากข้างหลังเมื่อเห็นว่าไม่มีใครแล้ว มีต้องมาทำเสียงหวานเลยเมื่อกี้มองเฮียจนเขารีบกลับเลยนะคะ พี่กัปตันคือหนูกับพี่ชายตัวเองเหรอคะเนี่ย เรรามุยหน้าไม่อยากโดนกอดเพราะต้องทำเป็นเหมือนว่างอนอยู่ พี่ห่วงค่ะห่วงหมดแหละไม่สนหรอกว่าเป็นใคร ดามิทรีหอมแก้มคนในอ้อมแขนแรงๆก่อนจะใช้เรี่ยวแรงที่พอเหลืออยู่อุ้มเรราขึ้นในท่าเจ้าสาวคนโดนอุ้มรีบคว้าคอเขาเอาไว้อย่างรวดเร็ว ทำอะไรคะเนี่ย ตอนที่ไปหาคุณหมอครั้งก่อนพี่ถามคุณหมอมาแล้วนะคะเรื่องมีเพศสัมพันธ์ระหว่างที่หนูท้องเจ้าตัวเล็กนะพี่ถามว่าทำได้หรือเปล่า คนที่กำลังสาวเท้าขึ้นบันไดไปยังห้องนอนก็แย้มรอยยิ้มอย่างร้ายกาจที่เรราไม่ได้เห็นมานานแล้ว แล้วคุณหมอก็บอกพี่ว่าได้ค่ะแต่แค่ต้องทำเบาๆไม่ให้กระเทือนถึงเจ้าตัวเล็กก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวก่อนสิคะ อื คำพูดของคุณแม่มือใหม่ถูกปิดลงเมื่อดามิทรีป้อนจูบอย่างรวดเร็ว ตอนนี้หนูของีบหลับก่อนนะคะหนูเหนื่อยแล้วแล้วก็ง่วงมากเลยค่ะคืนนี้ เลราต่อรองเพราะรู้สึกง่วงมากเมื่อเห็นท่าทางของภรรยาสาวดามิทรีก็ได้แต่เพียงนั่งงึกๆก็แหม เธอต้องการพักผ่อนขนาดนี้แล้วเขาจะใจร้ายได้ไงกัน